อีนี่เดี๋ยวน้องเขาท้องไปแล้วรับผิดชอบ
แล้วแล้วแล้วกันได้มาสมัคร สมัครเดอะสตาร์ได้ยังไงครับตอนนั้น
มาเอ่อนั่งรถมาสมัคร
นั่งรถมา
ถ้าตอบอย่างนี้นะจะไป
อ๋อ ไปนั่งรถมาประกวดที่ตึกแกรมมี่และไงต่อครับ
คือมันเป็นความฝันของกันครับว่าอยากจะเป็นนักร้องแล้วก็เคยดูเดอะสตาร์มาตั้งแต่เดอะสตาร์หนึ่งครับ
อ่า
ตั้งแต่พี่สมนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆพี่บี้อะไรเงี้ยก็อยากอยากเห็น
เอาละเอาละเอาละเออ
อ่าแล้วก็มาประกวด
รู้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 
เดอะสตาร์ห้าแล้วก็ไม่ได้แต่ว่าได้เดอะสตาร์หกไง
เออ
เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ เอ่อ
โดยด้วยกลีบกุหลาบ
ถูกต้องนะฮะเพราะว่ามันต้องมีล้มมีแพ้มีอะไรบ้างแต่ว่าเรา
อ๋อ ใช่แต่นี่คนนี้โรยด้วยโรยด้วยไฟข่อยมาตลอด
สู้อย่างเดียว
ขนาดไม่ต้องประกวดยังออกเทปได้แล้วดังเปี้ยงป้างระเบิดทั่ว
ใช่ ไม่ ไม่เหมือนพี่เปิ้ลเช่นกันนะครับชีวิตเขาไม่ได้โรยด้วยดอกไม้จันทร์มาตลอด
ครับ
เดินไปได้เรื่อยๆ
พอได้มาเป็นเดอะสตาร์หกสมใจแล้ว
ครับ ครับ
แน่นอนมันต้องมีการไหว้บนบานศาลกล่าวเราสาระแนมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก
เชื่อ
ครั้งนั้นเนี่ยบนอะไรไว้
เออตอนแรกไม่ได้บนครับแต่ว่าพอออกจากบ้านปุ๊บเพิ่งรู้ว่าคุณแม่บนไว้
อ๋อเหรอคุณแม่บนไว้ว่าไงมั่ง
แม่เหรอแม่บนเหรอ
คุณแม่บนพระนเรศวรครับสุพรรณบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกได้เป็นเดอะสตาร์เนี่ยก็จะให้ลูกมาแก้บนโดยการร้องเพลงให้แล้วก็คุณแม่ก็จะถวายไข่ต้มร้อยฟอง
โอ
ไอ้ที่ไอ้ที่
้ ร้อยฟองเอง
อย่าลืมนะเวลาถวายไอ้หม้อใหญ่ๆหน่อยนะบางคนเราต้มหม้อแค่นี้กว่าจะเสร็จ
เออ
ใช่
นี่เขาแก้เป็นพันเลยแล้วไปแก้ไหม
ไปแก้แล้วครับไปร้องเพลงแล้วก็ตอนนั้นร้องเพลงเป็นเพิ่งออกใหม่ด้วยระยะทำใจครับก็ไปร้องพอบนเสร็จปุ๊บก็ขอพรต่อเลยว่าให้เพลงนี้ดังๆเลยนะครับ
เออ แล้วดังไหมพอดังปุ๊บไปแก้อีกไหม
ดังจริงๆ ก็มันอันนั้นขอพรเฉยๆไม่ได้บนต่ออะไร
อ๋อ
เพราะว่ากลัวไม่มีเวลาไปแก้ ก็เชื่อพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการแก้บนอะไร
เออแล้วคุณวิลลี่
แล้วแล้วแล้ว